สวัสดีค่ะ วันนี้นะคะ คุณแม่ที่อายุประมาณเกือบ 50 แต่ก่อนเนี่ยเป็นคนที่ดูแลตัวเองจากการที่ใช้พวกครีมบำรุง ยิ่งตอนนี้เวลาเราออกไปเจอแดด มีความรู้สึกว่าแดดแรงมาก มันทำร้ายผิวเรามากๆ แล้วลูกเนี่ยก็มาแนะนำผลิตภัณฑ์ก็คือชื่อซาคานะ ซึ่งแต่ก่อนแล้วซาคานะคืออะไร มันดียังไง ลูกก็จะเล่าให้ฟังว่าโอ๊ยมันมีสารสกัดจากธรรมชาติ เราก็เลยรู้สึกว่ามันคือสิ่งที่ดีมากๆ แต่สิ่งที่ก่อนที่จะตัดสินใจทดลองคือเห็นลูกก่อนค่ะทำไมลูกผิวดีขึ้นทำไมลูกขาวขึ้น ก็เลยเริ่มกินมาประมาณ 7 เม็ดแล้วมีความรู้สึกว่าผิวเราดูดีขึ้น ลูกบอกว่าถ้ากินประมาณ 3-4 กระปุกมันจะดี เราก็มีความรู้สึกว่ามันก็ต้องทดลองดูเนาะ เพราะหลายอย่างถ้าเราเปิดใจอ่ะมันน่าจะไปให้สุด มันเป็นสารสกัดจากธรรมชาติ ของดีมาจากญี่ปุ่น แม่ก็เลยเชื่อมั่นว่ามันดูน่าเชื่อถือมากๆ แล้วเมื่อทดลองกับตัวเองมันคือประสบการณ์ทางตรง ซึ่งเรารู้สึกว่าเฮ้ยมันโอเคมาก แล้วก็เลยคิดว่าถ้าในเมื่อเราลองกับตัวเองแล้วดี มันต้องแนะนำค่ะ มันต้องบอกต่อ เพราะบอกเลยว่าของดีจะขายได้โดยตัวของเขาเองขอบคุณซาคานะ ขอบคุณแบรนด์โรสโกนะคะ ที่เอาของดีๆเข้ามา แล้วก็ราคาก็ดีนะ เพราะแม่ว่าหารออกมาต่อเม็ดแล้วเนี่ย คือ 1 วันในการดูแลสุขภาพไม่แพงเลยค่ะ และคุ้มค่ามากๆ ขอบคุณค่ะ